ไปวันนี้ไป
เอ้ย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  โอ้ย
ถึงแล้วเหรอเนี่ย
ถึงแล้วดิ
เฮ้ยลงนะ
เอาเลย
เดี๋ยวโคตรต้องบอกก่อน
ลุง ลงเลย
ลุงก่อนที่ลุงจะลงลุงเอาผมลงหน่อยดิ
เดี๋ยวนี่ลงหน่อย
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้โห โอ้โห
แล้ววันนี้พี่วูดดี้
ครับ
เรามีแขกรับเชิญ
ไหน
สวัสดี
ร้านนี้เหรอ
แดงด้วย
อ๋อน้าต้อยบวกแดงดีครับน้าต้อยบวกแดงครับผม
ร่วมทานเค้กกับเราด้วย
ประมาณนั้น
ทุยไม่ใช่ลุงมาบัดสำล้อ
ได้ ไป
งั้นเราเข้าเลยแล้วกันเนาะ
เข้า
ลุงมากนะ
ขอบคุณลุงมากครับผมขอบคุณน้าต้อยหมวกแดงมากครับ
ขอบคุณมากนะลุงนะ ลุงใส่หมวกอาดิดาสป่ะ
เอา
อาดิดาส ลุงลายป่ะ
โอ้ย
ลื่นนะร้านหน้าเฮา
สุดยอด สวยมากสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ หอม หอมหวานอร่อย ไอ้ยา
เฮ้ยมันเยอะมันเหมือนกันนะไม่รู้ยังไงอะพี่วูดดี้สั่งให้หน่อยดิ สั่งให้หน่อยสั่งให้หน่อย
ฮะโอ้ลืมโทษที กลิ่นมันหอมมากแบบ
เอออยากกินแล้วอยากกินสั่งเลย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 
เชื่อใจพี่
เชื่อ
แน่นอน
แน่นอน
อยากกินอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จัดให้
กินช็อกโกแลตอะช็อกโกแลตเยอะๆ
ได้
เอาอันนี้ด้วย
เดี๋ยวจัดให้
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมากะลอง
มันกระร้อนมันกระลุน
มากะโล
มันกระแดม
mango
ยัง
ไม่ใช่
ช็อกโกแลตที่นี่ต้องบอกไว้ก่อนถ้าอยากกินช็อกโกแลตต้องรู้ก่อนว่าช็อกโกแลตที่นี่มาจากประเทศเบลเยียม
เบลเยียม
จั่วต้อง มีนี่เลยครับอันดับแรก original ราดหน้าหนึ่ง ตัวที่สอง คาราเมล สอง อันที่สามมัทฉะ อันนี้อร่อยมากสาม และที่ไฮไลท์สำคัญไฮไลท์เลยก็คือ อัลมอนด์ ทอฟฟี่เค้กครับผมตรงนี้ แหลมที่สุดยังไม่พอขอนี้ด้วยครับ มาการอน ผมแปลกนะทำไมเขาเรียกมาการอนด้วยนะ นะ ทำไมเขาต้องเรียกว่ามาการอนด้วยครับ
มันเป็นคุกกี้สไตล์ฝรั่งเศสนะคะตัวนี้ชื่อเขาก็จะมาจากฝรั่งเศสนะคะ
จริงมาก โอ้โหอันนี้อร่อยมากเลยเนี่ยผมจะขอกินก่อน
นี่ ฉันกินอันอื่นก็ได้ ข้างบนเขานิ่มมากเลยอ่ะ
มันหวานนุ่มมากแบบ
อร่อยเนาะ
มากอ่ะ
เราพอตักปุ๊บชิมเหล้า
มันอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เต็มปากเต็มคำนะเราเนี่ย
มันเต็มปากเต็มคำมากไงอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
มันหอมมันหอมแบบ
มันมะม่วงหิมพานต์อ่ะ
มันหอมมันนุ่มมันเป็นมะม่วง นี่อันนี้ เด็ดมากอันนี้ผมขออนุญาตใช้มือ
ฉันกินสีชมพูดีกว่าฉันน่ารัก
โอ้พระเจ้า มันเต็มปากเต็มคำอร่อยมากเลย
อร่อยอ่ะ
เอาอ๋อพี่ ครับพี่ครับพี่รบกวนเรียกเจ้าของร้านมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ อ๋อ เจอแล้วครับผม
เอ้า
อ้าว พ่อ
โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
รีบหรือเปล่าหนูอยากจะคุยกับพี่
เคี้ยวก่อนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวก่อนดีเรา พี่รีบหรือเปล่าครับ
คุยได้ครับผมโอ้ยินดีเลยครับ
โอ้ยคุยได้พี่ขอเชิญหน่อยลุกดิลุกลุกลุกเร็ว
อ๋อ เออรู้แล้ว
ไอ้ผมก็นึกว่าแบบ
กำลังเต็มปากเต็มคำ
ว่าอร่อยมากเลยค่ะพี่หนูชอบร้านพี่มากจุดนี้
ชอบไหมครับนี่ครับ
อืม
เห็นมาเราก็สงสัยนะว่าเอ๊ะเข้ามาทำไมเขายกมือหวัดดีเราก็นึกว่าเป็นผู้จัดการร้าน
โนนี่ฉันเห็นราศีตั้งแต่ในร้านแล้ว
จริงมา
สว่างสดใส
ขอบคุณครับ
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่แจ็คครับผม
โอ้พี่แจ๊ค
พี่แจ็ค
คือพี่แจ็คเป็นเจ้าของร้านที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนเดียว
คนเดียวใช่ไม่รวมภรรยาใช่ไหม
คนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
แต่งงานแล้วจ้า
แต่งงานแล้วด้วยแต่งงานแล้วด้วย
แต่งงานแล้วจ้า
ไม่น่าบอกเลยเนาะ
ไม่เป็นไรพี่บอกเรื่อง
หล่อหล่อหล่ออย่างนี้นี่
โอเค
พี่พอพี่บอกปุ๊บเนี่ยเรตติ้งพี่ตกนะ
ครับ อ๋อเหรอ
สาวๆนี่ที่แบบจะมาหาพี่นี่แบบตกจริงทีนี่
เขาเป็นคนดีไงไม่เหมือนแกไง
โอเคจบชีวิต
เอาเขาเรื่องอะไรฉันอยากรู้มากเลย
โอเค
พี่แจ็คคะ
ครับ
ชื่อร้านเนี่ยค่ะพี่แจ็คมันคืออะไรคะมันคือหนูไม่เข้าใจอะ
ลาน่าเฮาส์
โอ้ฮะ
ร้านเฮาส์
อ๋อ
ซึ่งชื่อเค้กก็คือร้านเฮาส์คือมันแตกต่างกันยังไงคะคือพี่เอาชื่อเค้กมาเป็นชื่อร้านหรือเอาชื่อร้านไปเป็นชื่อเค้กหนูไม่เข้าใจ